ปูตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งก็นึกถึงคำว่าอย่างน้อย นะอย่างน้อยถึงเราจะไม่สวยเท่าเขาแต่อย่างน้อยนะเราก็ไม่ได้พิการนะ ถึงเราจะพิการนะแต่อย่างน้อยสมองเราก็ยังดีนะ คำว่าอย่างน้อยเนี่ยโยมช่วยเหลือชีวิตเรามาได้หลายเหตุการณ์เลยนะโยม เหมือนกับตะปูตัวเล็กๆเนี่ยถ้าไม่มีตะปูตัวเล็กๆเนี่ยนะก็อาจจะสร้างบ้านหลังหนึ่งไม่สำเร็จเสร็จสิ้นก็ได้ เพราะมันอาจจะขาดตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยทำให้หลังคาไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ อย่างน้อยเนี่ยไอ้ตัวน้อยๆเนี่ยมันทำให้บ้านหลังใหญ่สำเร็จจริงๆโครงสร้างของชีวิตก็เช่นเดียวกันโยมคำว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็ช่วยเราได้เยอะนะ อย่างน้อยเราไม่อย่างน้อยเราก็มีอย่างนี้ถึงเราจะขาดอย่างนั้นอย่างน้อยนะเราก็มีอย่างนี้คนอื่นเขาจะมีอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่มีเหมือนกับที่เรามีอย่างนี้ นะคิดในทางที่จะไปในทางบวกก็ได้ว่าอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็ยังมีอยู่ อย่างน้อยถึงเราจะไม่มีคนทุกคนจะทิ้งเราไปหมดแต่อย่างน้อยก็ยังมีลูกอยู่นะอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ ถึงพ่อแม่เราจะไม่รวยนะแต่อย่างน้อยท่านก็รักเรา และมันไม่ใช่อย่างน้อยด้วยมันคืออย่างมากด้วยที่ท่านรักเราดูแลเรา เนี่ยอย่างน้อยแต่อย่างน้อยแกคิดไปในทางลบๆก็ได้เหมือนกันนะ นะถึงฉันจะมีทุกอย่างครบแต่อย่างน้อยคนคนนั้นก็ไม่รักฉัน ลบได้เหมือนกัน นะทุกอย่างฉันพร้อมไปหมดเลยแต่อย่างน้อย ฉันก็ยังขี้เหร่กว่าเขานิดนึงอ่ะมันก็คิดลบได้เหมือนกัน คำว่าอย่างน้อยโยมลองไปคิดต่อยอดนะว่า เราสามารถจะสร้างสรรค์อะไรได้บ้างคิดยังไงให้ชีวิตมันไปในทางบวกในทางพัฒนาได้ ตะปูตัวเล็กๆเช้านี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดเตือนใจ อย่างน้อย ขอเจริญพร